คุณผู้ชมคะวันนี้นอกจากเรื่องของการชุมนุมที่ถูกพูดถึงกันเยอะไปหมดเลย อีกหนึ่งสิ่งที่ถูกพูดถึงเยอะเหมือนกันคุณเนก็คือเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ละค่ะที่ตำรวจเนี่ยใช้มาเป็นแนวในการป้องกันตู้คอนเทนเนอร์เราจะไม่ค่อยเห็นกันนะคุณเนคือมาครั้งนี้มาแบบจัดเต็มจัดยิ่งใหญ่วางแบบ2ชั้นกันเลย
ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็บอกโอ้โหนึกว่าในหนังอะ
ค่ะ
หลายท่านเอาไปล้อเลียนตัดเป็น CG แล้วก็เขียนแคปชั่นเป็นภาพยนตร์มาเลยนี่ค่ะนี่ต้องบอกว่าเป็นการเอามาตัดต่อกันนะคุณเนใส่เป็น
ค่ะ
CG กันแบบนี้เลย
โอ้หลายเรื่องเลยนะ
นี่แหละค่ะเขาก็ร่วมกันแชร์ภาพกันที่ตัดต่อกันมานะคะซึ่งตู้คอนเทนเนอร์ดังกล่าวนี้คือวานนี้ต้องบอกว่าตั้งอยู่ตลอดทั้งวันค่ะคือมาตั้งแต่ช่วงตี 4แล้วขนย้ายไปอีกทีก็ช่วงดึกๆแล้วล่ะค่ะพอเห็นแบบนี้คนที่เขามีไอเดียสร้างสรรค์นะหรือว่า
ค่ะ
คือไม่อยากให้เครียดจนเกินไปก็เลยเอามาตัดต่อเป็นภาพยนตร์ต่างๆมีหลายเรื่องเลยของผู้ชมแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีหรือว่าอยากได้เป็นแนวซอมบี้นี่ก็มีเหมือนกันจากภาพยนตร์เพนินซูล่านี่ค่ะนี่เป็นไดโนเสาร์มาด้วยก็อดซิลล่าก็มีหรือว่าการ์ตูนอย่างอุลตร้าแมนก็มีคนแชร์ภาพออกไปเพียบเลย
อืม ค่ะ
Walking Dead ก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาเขียนเป็น
ค่ะ
Walking Duck
เออก็เป็น
คือล้อเลียนกันไปแบบนี้เลยค่ะ
ที่ตลกขบขันกันไปนะคะแต่ว่าล่าสุดก็รื้อออกไปแล้วนะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ